โอ้โอ <laughs> มาแล้วครับ มาแล้วครับนี่แพ็คแรกนะครับให้เงินห้าร้อยแพ็คที่สองนะครับมี สองพันห้าร้อย ห้าพัน หนึ่งหมื่น นะครับ อันนี้คือแพ็คสูงสุดใช่ไหมราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า Robux ได้เครดิตมา สองหมื่น เองเหรอ แปดร้อยเก้าสิบเก้า Robux เนี่ยนะ แล้วก็แถมมาอีก ห้าพัน แต่นี่คือเซิร์ฟ test นะฮะอาจจะยังไม่ชัวร์นะครับว่าจะเข้าไปอยู่ในเกมจริงหรือเปล่าแล้วก็ราคาอาจจะไม่ได้ไปตามนี้ คือมันเป็นการ test เฉยๆแล้วก็มีแพ็คอันนี้ใหม่ฮะ bubble ใหม่อะไรขึ้นมา เดี๋ยวนะ ปิดปิดอันนี้ The Starter Fisher Pack ฮะ Fish Radar Coral Boat แล้วก็มีเบ็ดตกปลา Fisher Rod เก้าสิบเก้า Robux นี่มันอะไรกันเนี่ย จะหมดเวลาในอีกหนึ่งนาที เราจะพลาดได้ยังไงยูสเกะไม่ค่อยมีตังค์ด้วย <laughs> ยูสเกะ ลงทุนหน่อยเบ็ดตกปลาเมื่อกี้คืออะไร นี่เหรอ Fisher Rod อันใหม่ฮะปลากินเหยื่อเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโชค ห้าเปอร์เซ็นต์ control ศูนย์จุดศูนย์ห้า อืมไม่มีอะไรเลยครับน้ำหนักแค่ห้าสิบกิโลอ่ะนี่คือเบ็ด Robux ที่จะมาขายใหม่ฮะ สำหรับผู้เริ่มต้น มีเครดิตแล้วอ่ะตอนนี้ อืมอ่ะอย่างอื่นล่ะอัปเดตมีอะไรอีกบ้าง อ๋อมีการจัดเรียงใหม่ครับ มีเป็นดาว Mythical Exotic นะฮะ Legendary Rare ตามลำดับเลย เลือกเรียงได้ว่าเรียงตามลำดับความหายากชนิดน้ำหนักโอเคเออดีมาก มีเรือด้วยผมไม่แน่ใจว่าอัปเดตมีอะไรบ้างนะฮะเขาไม่เขียนไว้ เขียนแต่ว่าเปิดแล้วนะให้เข้ามาเล่นกันเลย นี่คือเรือลำใหม่ฮะ เรือปะการัง ไม่เร็วใช่ไหมแปดสิบห้าเอ้ยเร็วอยู่นะ นี่ แล้วทำไมไม่ไป อ๋อต้องนั่งตรงนี้แล้วคืออัปเดตมีอะไรบ้างอะ ไม่เห็นมีบอกเลย ดูตรงไหนอันนี้คืออะไรครับ ตรงนี้คืออะไรอะ ฮะ ตรงนี้คืออะไร เดี๋ยวนะไม่รู้คืออะไรน่าจะเป็น quest อ๋อเป็นอันนี้ใหม่ครับเป็นแคตตาล็อกปลาใหม่ฮะคือตอนแรกอาทิตย์นี้เนี่ยจะเป็นอัปเดตใหญ่นะครับแต่ว่าเหมือนกับเขาเลื่อนไปเป็นอาทิตย์หน้า เป็นอีเวนต์เมกาโลดอน จับปลาเมกาโลดอนนะครับแล้วก็มีอัปเดตเพิ่มเติม เหมือนจะมีเกาะใหม่ด้วยต้องใช้อันนี้ จี พี เอส เราไม่มีใช่ไหม อ๋อนี่ไงเกาะใหม่ เจอแล้วฮะ เกาะอะไรเนี่ย เกาะใหม่ไม่มีชื่อบอกด้วยอ่ะ เป็นเกาะอะไรก็ไม่รู้เอ๊ะแปลกให้เป็นอัปเดตที่ไม่บอกเลยว่ามีอะไรบ้างนะฮะปกติจะมีบอกแล้วก็มีโค้ดให้ใช้ มีตรงนี้ด้วยอ่ะ puzzle เหรอ What puzzle เปิดประตูเป็นเกาะโบราณเก่าๆไม่มีอะไรเลยอ่ะ มีแต่ประตูเมื่อกี้อืมโอเคครับ เมื่อกี้เป็น quest ที่เราต้องตกเป็นฟอสซิลขึ้นมามีตามเกาะต่างๆตรงนี้เพื่อรับอันนี้ฮะนาฬิกาทราย เมื่อกี้เกมมีอัปเดตเอานี้ออกไปหรือเปล่า ยังอยู่ยังอยู่แสดงว่าอัปเดตนี้น่าจะน่าจะมีจริงๆครับเรื่องซื้อเครดิตเนี่ยแต่ผมว่ามันแพงไปนะ สองหมื่น ต้องเก้าร้อย Robux เลยอะแพงเกิน เราก็ต้องตกไปเรื่อยๆเพื่อให้ได้ฟอสซิล เพื่อรับรางวัล อืม โอเค ได้มาเป็น claw นะครับ เป็นกรงเล็บ claw กิล แล้วมันจะขึ้นมาในไหน อยู่ใน อันไหนอะ อันที่สองขึ้นมา อันเดิมไหมคนละอันกัน เงินมีเยอะ <laughs> ซื้อให้หมด ซื้อให้หมด โอเค มีตั้งร้อยล้านกลัวอะไร ใช่ไหมยูสเกะ เราซื้อ relic ไปเยอะๆหน่อยฮะ ไปเปลี่ยนให้เป็น Hasty อ๋อเลเวลสามสิบก่อนลืม โอ้ อ๋อ ต้องมากดดูตรงนี้ ว่าได้กี่ตัวแล้ว ต้องมากดดูตรงนี้เท่านั้น ดูจากกระเป๋าเราไม่ได้ ได้มาสองอันขาดอีกเนี่ย ตามนี้เลยฮะ ก็ตามในรูปเมื่อกี้ อ่ะ น่าจะอันนี้แหละที่อยู่หลังกำแพงเมื่อกี้นะฮะ relic rod อัตราการตกเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโชค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ control ไม่มี ความยืดหยุ่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับน้ำหนักได้ สองพัน กิโล อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจนะฮะว่าเป็นระบบใหม่หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นสูตรการ craft นะครับ craft test rod เวลลี่ คือรอบนี้เขาไม่เขียนบอกอะไรเลยนะฮะ อัปเดตมา ปกติจะเขียนนะ เซิร์ฟ test ก็เขียนว่าอัปเดตอะไรมาบ้าง มีโค้ดให้ใช้ด้วยแต่รอบนี้ไม่มีนะครับ มาแบบเงียบๆ มาแบบ เออเข้าไปเล่นได้เลยนะ เปิดให้เล่นแล้ว <laughs> แล้วก็ไม่บอกอะไรเลย ปล่อยให้เคว้งคว้าง อ่ะหลักๆก็เป็นเกาะใหม่ที่เปิดประตูได้น่าจะมีเบ็ดตกปลาใหม่ แล้วก็มีการทำ quest นะครับ เก็บชิ้นส่วนกระดูกนะฮะเพื่อไปแลกเป็นนาฬิกาทราย แล้วก็อาจจะมีการ craft เมื่อกี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือชุด starter เมื่อกี้นะฮะที่เราซื้อไป ผมว่ามันก็ยังไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่าได้อันนี้มา เป็นเรดาร์อันนึงแล้วก็เป็นเบ็ดตกปลาธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรเลย เพิ่ม speed เพิ่มโชคมานิดเดียว ตกได้ไม่เกินห้าสิบกิโล ไม่ดี ต้องรอลุ้นอาทิตย์หน้า ความสนุกน่าจะมาอาทิตย์หน้า อาทิตย์นี้น่าจะยังไม่มีอะไร โอเค เดี๋ยวรอเจอกับ Mononoke นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ